สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแจ็คครับผม
ผมต้นครับ
ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ
จอน ทูรัน
Don to Run นะครับ ดันทุรันจะวิ่งนะครับ วันนี้เรามารีวิว
มา
รองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก ASICS ครับ
ใช่แล้วก็คือ
รุ่น
Magic Speed 2 ครับผม
ครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ 2 แล้ว
ใช
จริง Magic Speed นะครับ
่
รุ่นที่ 1 เนี่ยดีมาก
รุ่นแรก
ดีแบบเกินตัวทั้งสเปคหน้าตาแล้วก็การใช้งานแต่ว่ากระแสไม่ได้ถูกพูดถึงมาก
ใช่ ใช่ อาจจะเป็นรุ่นแรกที่เพิ่งทำออกมาอะไรอย่างนี้
เนาะ ด้วย นะแล้วก็มีความก้ำกึ่งว่าจะโปรโมทไปทางไหนดี ระหว่างแข่งกับซ้อม
กับสองมันอยู่เหมือนกับอยู่ตรงกลางอะไรประมาณนั้น
ใช่ นะแต่ต้องบอกว่ามันดีจนมาถึงรุ่นที่ 2
ใช่
ที่สำหรับผมดีขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ ดูภายนอก
เปลี่ยนไปนะ
พอสมควรเลยพอสมควรเลย
เปลี่ยนไปมากเลย
เรียกว่าเกือบเกือบเกือบจะ major change เลย แต่ว่ามันมีความก้ำกึ่งอยู่ผมจะเดี๋ยวเรามาเล่ามาไล่เรียงกันทีละ step นะ
ครับผม
แต่ดูภายนอกแล้ว เหมือนรุ่นพี่
คล้ายกับ Meta Speed Sky และก็ Edge
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น เอาโซหรือว่าผ้าหรืออะไรอย่างนี้
upper นะ
ครับผม
คือล้อมาเลย ล้อแบบ ล้อพี่มาเลย แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่
แต่ว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ก็ต้อง drop ลงมาด้วยราคา
ใช่
เนาะแล้วก็ segment ของมัน
เซฟ
มาพูดถึงสเปคกันบ้าง
ครับผม
เนาะไล่จาก บนลงล่างนะ
โบล่างก็จาก upper ก่อน
ครับ
upper ตัวนี้ก็จะเป็น double layer engineer mesh หรือว่าเป็นผ้าบุ2ชั้นเนาะ
ใช่จริงผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย engineer made เท่าไหร่ มีความแบบเป็น กึ่งแจ็คการ์ดมากกว่า แต่ว่าตามสเปคนี้เขาจะเป็นแบบ
double ผ้า2 ชั้น
เป็น engineer made 2ชั้นนะครับนะ
ก็ดูนิ่มๆเนาะ
ใช่
ไม่
แล้วก็บางโปร่งพอสมควรเลย นะครับ
ครับผม ไล่ลงมาก็จะเป็น midsole ก็คือจะมีการใช้โฟมหลักๆก็คือเป็น FlyteFoam Blast Plus
Plus นะครับ Plus ต่างไปยังไงนะครับมันคือ เบาขึ้นเบาคือเด้งมากขึ้น
ก็คือนิ่มขึ้นด้วย
นิดนึง
นิดนึง
แล้วก็เบากว่า FlyteFoam Blast ปกติ
พอมีโฟม
นิดนึงประมาณนึง
แล้วก็ข้างในเขาก็จะมีแผ่นเป็น คาร์บอน TPU plate
ครับผม
แทรกอยู่ด้านในเป็นแบบผสมปะผมจำไม่ผิด
ใช่ใช่คือเป็นคาร์บอนปกติคาร์บอนก็เป็นแข็งๆใช่ไหมนี่ก็ผสมตัวเนื้อเนี่ยก็ผสม
ใช่
TPU เข้าไปเพื่อให้มันมีความยืดหยุ่นแล้ว ก็ เป็นมิตรกับเท้ากับขาได้ใส่ได้บ่อยมากขึ้น
ก็คือ ช่วย support มากขึ้น
ใช่มันก็คือเป็นมิตรมากขึ้นเป็นมิตรกับเข่ากับเท้ามาก
ถ้าเป็นไนลอนหรือเป็น TPU เฉยๆเลยก็จะมีความแข็งขึ้นมาหน่อยนึงไหม
ถ้าเป็น TPU เลยมันก็จะนิ่มกว่า
อ๋อ
มันจะยืดหยุ่นกว่าอันนี้ก็คือแบบมีเป็นอยู่ตรงกลางไงคาร์บอน คาร์บอน TPU แล้วก็ TPU
ครับผม
ครับ
ตัวรูปทรงก็ยังคงเป็น Glide Sole
ใช่เทคโนโลยี
เทคโนโลยี Glide Sole ก็คือโค้งๆนิดนึงทำให้เราลงเท้าได้ง่าย
จะได้ roll ไปข้างหน้าได้
ใช่แล้วก็ไปถึงเอาโซ
ครับ
ก็เป็น Asics Grip จะต่างกับตัวเก่าเนาะที่เป็น
ใช่เป็น R5
เป็น
ครับผม
R5
วันนี้มันก็คือตรงเนี้ยหลักๆเลยคือล้อไปกับรุ่นพี่อะนะพวก Metaspeed อะใช่ ดูเท่เลยอะ
ยึดเกาะมากขึ้นแหละ
ใช่ใช่
เราใส่วิ่ง
ใช่
โดยประมาณนี้ครับผม
มีข้อสังเกตนิดนึงซึ่งแบบซ่อนอยู่โดยที่เขาไม่ได้บอก ก็คือ FlyteFoam Plus เนี่ยพัดตัวเนี้ยไม่ได้เป็นทั้งก้อนนี้นะคุณดูอยู่ในภาพนะทั้งก้อนเนี้ย FlyteFoam Plus จะเป็นแค่ตรงนี้ ปาดขึ้นมาเห็นเส้นนี้ไหม
อ๋อคือเป็นเส้นบน
ใช่เป็นครึ่งบน แล้วข้างล่างเนี้ยเป็น FlyteFoam Plus ปกติ
ก็คือเป็นการผสมกัน
ใช่คือไม่ได้เป็นพัดทั้งตัวต้องบอกก่อนเลยเพื่อให้มันทนขึ้นด้วยแหละผมว่านะเพราะว่ายิ่งโฟมนิ่มขึ้นเบาขึ้นก็ยิ่ง
พังเร็วอันนี้ก็เหมือนกับทนมากขึ้น
ใช่ ใช่
ครับผม
ใส่ได้นานมากขึ้นครับคร่าวๆสเปคเนาะเชือกลืมเชือกกับลิ้นเชือกเหมือนMetaspeed Sky 1
อ๋อคือแบบบาง
ใช่
บางลง
มีความแบบยุ่ยๆนิดนึงมันจะไม่เป็นแบบเหมือน
แข็งแข็ง
ไม่เป็นลูกไม้อะแบบตัวพัด Sky Plus อะนี่ก็จะแต่ว่ามันไม่หลุดนะคือแบบเนี้ยมันจะไม่หลุดครับลิ้นก็ปกติครับมีเขาเรียกว่านะมีล็อกกลางเท้า
ล็อกกลางเท้าอยู่ด้าน
ในอยู่ด้านในครับผมโดยรวมแล้วเปลี่ยนเยอะดีแล้วก็โอเคเนาะ
ใช่
ประมาณนี้ครับคร่าวๆสเปคครับผมมาเข้าสู่เรื่องราวหลังจากที่เราไปทดลองวิ่งมาแล้วนะครับกว่า300กิโลนะครับ
โอ้โห
ถลุงมาแล้ว300กิโลนะครับ
สภาพนะครับ
ให้ดูสภาพมันก็ดำนิดหน่อย
ครับผม
แต่โดยรวมแล้วยังทนอยู่เดี๋ยวเรามาพูดถึงจุดเรื่องความทนทานหลังจากนี้ผมนะครับก่อนที่เราจะเริ่มก็คือผมวิธีการของผมคือผมจะวิ่ง long run เป็นหลักนะครับ endurance นะครับวิ่ง pace ประมาณ5ถึง5ครึ่งมีแตะ4ปลายบ้างเล็กน้อยนะครับ
ส่วนของผมก็จะอยู่ที่ประมาณ3ปลายถึง4ครึ่งแต่หลักๆก็อยู่ในโซน4 3ปลายประมาณนั้น
เน้นวิ่งเร็วนะครับไม่เค้นความเร็ว
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ยาวนานเหมือนของพี่แจ็คเนาะพี่แจ็คก็จะเป็น endurance
เท่ากับว่าใครที่จะ long run ก็ฟังผมใครที่จะเอา speed
ก็
work
ฟังความเห็นผม
ใช่โอเคเริ่มกันเป็นเรื่องเป็นราวครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเต็มๆครับอุตส่าห์วิ่งมาตั้ง300กิโลแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel ของเราก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการวิ่งและทำคลิปรีวิวต่อไปครับ เริ่มที่ต้นแล้วกันว่าตั้งแต่ ได้ลองมาตั้งแต่ลองสวมเลยจนถึง
อืม
warm jog drill แล้วก็ speed work
อืม
เป็นยังไงบ้างตั้งแต่นาทีแรกจนถึงจบ
อ่า
ตั้งแต่ท้ายๆอ่ะ
ตั้งแต่แรกเลยก็คือไซส์ผมใส่ไซส์เดิมเหมือนเดิมใส่ไปปุ๊บผมรู้สึกว่ามัน
ครับ
เหลือนิดนึงอ่ะเหมือนมันยาวไปหน่อยแต่ว่า
ครับ
มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรที่ต้องเปลี่ยนไซส์หรือขยับไซส์นะ
อืม
ก็คือมันใส่ได้แหละทีนี้พอลองวิ่งก็ warm ปกติ pace 5อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังรู้สึกว่าเหมือนกับโอเคนะแบบว่าไม่ได้ รู้สึกอะไรแต่พอเริ่มมาเป็น pace ของผมละก็คือประมาณ4ต้นๆ3ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันเด้ง
อืม
เด้งมากแล้วก็มีความ firm ในตัว
ครับ
ก็คือไม่โคลงเคงเลยอะแบบลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
ทีนี้ พอเริ่มวิ่งไปสักพักนึงอะผมจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับ มันค่อนข้างสะท้านหน่อยๆ
อืม
เรียกว่าสะท้านนะไม่ได้ถึงกับ แข็งอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะด้วยแผ่นข้างในมันด้วยอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
เวลาลงอะไรเงี้ยมันก็ มีความรู้สึกนิดนึงแต่ว่าเนื้อผ้าอะไรเงี้ยคือใส่สบายใส่สบายมากมีความแบบ
อืม
ระบายได้ดีอ่ะด้วยเพราะว่าผมเหงื่อเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยช่วยได้ระดับหนึ่งครับผม
อืม ครับ
โดยประมาณก็จะเป็นประมาณนี้อ๋อแล้วก็เรื่องพื้น
ครับ
ถือว่ายึดเกาะมากเลย
อืมอืม
ไม่ได้แบบว่าลื่นมีปัญหาอะไร ครับผมโดยคร่าวๆอันนี้ก็คือเป็นสายแบบว่าความเร็วนิดนึงเค้นความเร็ว
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบวิ่งสบายๆอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ค่อยวิ่งบ่อย
อ่าครับ
พี่แจ็ควิ่งแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ จริงผมเป็นคนที่ชอบรองเท้าที่เบาแล้วก็ทนซึ่งโคตร
อืม อืม
contrast เลยนะแบบ
ใช่ใช่คนคนละคนละ
ปกติถ้าเบามันก็จะไม่ทนนะเพราะมันคือรองเท้าแข่ง
อ่าอ่า อ่า
นะครับแต่ว่าตัวเนี้ย มีความแบบ พิเศษด้วยความที่ตัวหนึ่งอ่ะเราได้มีโอกาสได้ใช้ประมาณหนึ่งฮะ Magic Speed หนึ่งอ่ะ
อืมใช้ ด้วยกันเหมือนกัน
แล้วมันหนักไป
ใช่ใช่ผมจะรู้สึกแบบมันหนักเหมือนหนักตรงส้นนิดนึง
ใช่มันหนักเกินไปตัวเนี้ยมันออกมาด้วยแบบด้วยความที่มันเบามากขึ้นพอสมควรเลยนะจากตัวหนึ่งนะครับนะแต่ว่าไม่ได้เบาเท่าตัว
อ่า อืม
top พวก Metaspeed
อืม
Sky หรือว่า Edge นะแต่เรื่องความทนน่ะ
อืม
เต็มเต็มนะผมลองใส่ปั๊บคือผมชอบเลยเอาง่ายๆรองเท้าสไตล์เนี้ยแบบผมชอบ
เข้าทาง
เออประมาณเนี้ยไม่ต้องแบบไม่ได้เป็นรองเท้าที่แบบ เกรด A แบบบน
อ่า
บนมากอะไรเงี้ยอยู่แบบ range แบบ B บวก A อะไรประมาณเนี้ยมันก็จะแบบ ก็โอเคอะเวลาผมพอใส่ปุ๊บเราลองวิ่งเฮ้ย
อืม
แข็งว่ะ
เหมือนกัน
แข็งว่ะทีแรกมันแข็งมากแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอ้ย ถ้ามันได้มีการ
เหมือนกับนวดไหม
ประมาณหนึ่ง
อ่า
มันจะโอเคขึ้นแน่นอน
อืม
ซึ่งก็ต้องนวดต้องบอกเลยว่านวด โหผมว่า50บวก
อืม อ่ะ
กว่าจะเข้าที่เข้าทางแบบ ความนิ่งของ upper โฟมเริ่ม set up
อืม
อะไรเงี้ยเริ่มเข้ากับ shape เท้าเราอะไรเงี้ยคือผมว่า50บวกบวกบวกอ่ะเกือบถึง100อ่ะ
อืม อืม
นะครับเนาะ แล้วก็ ระบายอากาศดีมาก
อ่าเหมือนกันก็คือเรื่องเนื้อผ้าเนาะอืม
ผมรู้สึก upper ตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มาก ผมเชียร์นะครับทุกยี่ห้อที่เป็นรองเท้าซ้อมนะครับคุณกรุณาทำแบบนี้ฮะ มันดีมากนะครับ
ดีต่อเท้า
ใช่มันโปร่งแล้วก็ไม่ กดเล็บ
อืมมันข้างหน้าเนาะไม่ได้กดข้างหน้าเยอะอืมอืม
สำหรับใช่ไม่กดเล็บแล้วก็หลังเท้านะครับนะดีมากๆรวมไปถึงคาร์บอนตอนนี้คือ รองเท้าไม่มีคาร์บอนแทบจะขายไม่ได้
อืม อ่าใช่ใช่
นะต้องบอกว่ามันคือแบบเทคโนโลยีใหม่แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่อุ้ย
ใหม่แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่
เทคโนโลยีใหม่ตรงที่
ล่วงล่วงล่วง
เทคโนโลยีใหม่ มันเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นที่ผสม TPU เข้าไปอยู่ในคาร์บอน
ในแผ่นคาร์บอน
มันก็จะใส่ได้ทุกวัน
อ่า
ส่วนตัวคือผมชอบมากแต่ ที่ผมกังวลคือตัวนี้
พื้นเอาโซเหรอ
ในก่อนที่เราจะได้ใช้งาน
อ่าอ่า
เพราะว่ามันเหมือนกับสกายแล้วสกายมันพังเร็วมาก
อ่าใช่ใช่ ใช่
สำหรับผมนะมันพังเร็วมากแต่ตัวเนี้ยต้องบอกเลย300กิโลแล้ว ไม่มีพังคือไม่ใช่ไม่มีพังคือไปน้อยมากแต่ว่าหน้าตาเหมือนกับรุ่นพี่ Metaspeed Sky เราลอง Sky ผมมี Sky นะก็ได้ลองนี่คือแบบไม่ไปเลยนะ300โลมหัศจรรย์มากแล้วผมแบบ
อืมอืมอืม
คือผมมาลอง run ทุกอาทิตย์แล้วผมจะใช้คู่นี้เป็นหลัก
อืม ครับ
เพราะจะได้รู้เลยว่า มันจะพังไม่พัง
แต่มันก็มีแค่รอยนิดๆหน่อยๆเนาะ
ตรงนี้ก็คือ position ที่ผม
ลง
วิ่งไม่ดีก็คือเป็นแบบ
อ่า ตำแหน่งที่ลงเท้าหลัก
ถูก เป็น error ของผมเอง
ๆครับ
นะครับซึ่งก็มันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าโดยรวมดูดิไม่ไปเลยนะผมลงกลางเท้าผมลงแถวๆเนี้ย
อืมอืมอืม ไม่มีขุยไม่มีรอย
ดีมากเลยอ่ะแต่ว่ามันต้องบอกว่าจุดที่เรา นิดนึงกันก็คือมันแข็งไปหน่อย
อ่าใช่ใช่
นะครับต้องลองดูเอาเป็นว่า ส่วนตัวผมมาชอบคือใส่แทบทุกวันนะครับขนาดปั่นจักรยานยังใส่เลยอ่ะเอาง่ายๆปั่นจักรยานผมยังใส่คู่นี้เลยอ่ะ
อืม อืม
นะครับ อ่ะดีฮะโดยรวมแล้ว
ครับผม
สำหรับผม ชอบฮะมากๆมากๆเลยแหละ ด้วยราคาแล้วก็ฟังก์ชันครับ
ครบจบ
โอเค อ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าหลายคนอาจจะยังสงสัยและลังเลอยู่ว่าเฮ้ยรองเท้าคู่นี้มัน เหมือนคู่ไหนหรือเปล่าหรือว่าเหมาะกับใครควรใช้วิ่งแบบไหนนะครับคุ้มไหมfeeling
Feeling
เป็นยังไง
ลงเท้าเป็นยังไง
ในมุมมองของต้นก่อน
ของผมก็จะเป็น การวิ่งที่อยู่ใน pace ที่ค่อนข้างความเร็วหน่อยๆเนาะอยู่ประมาณ3ปลาย4ต้นอะไรอย่างนี้
ครับ
Feeling แรกเลยที่ลองสวมใส่ก็คือไซส์เดิมเหมือนเดิมแต่ว่า
อืม
มันเหมือนกับเหลือที่ความยาวเท้านิดนึง
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้พอลองใส่ลองวิ่งใน pace แบบว่า warm up ประมาณ5 5กว่าๆก็ยังไม่รู้สึกอะไรรู้สึกว่าปกติมีความนุ่มนะแต่พอลองไปที่
อืม
pace แบบว่า3ปลาย4ต้นเนี่ยรู้สึกว่า มันเริ่ม firm ละ
อืม
พอเริ่ม firm อ่ะมันก็จะแลกกับความกระด้างขึ้นมานิดนึงเนาะเวลาเราวิ่งก็จะ
<laughs> ครับ
รู้สึกแต่ว่าด้วยความกระด้างเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่ามันมีแรงส่ง
อืม
ที่ดีแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเด้งดึงดังเหมือนกับพวกที่มีแผ่นคาร์บอนรองเท้าคาร์บอนเต็มแผ่น
ครับ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือบริเวณ upper หรือผ้าเนี่ยมีความระบายอากาศได้ดีมาก
อืม
ใส่สบายไม่บาดเท้าเลยแล้วก็เรื่องน้ำหนักที่มีความเบา
ครับ
แล้วก็ถ้าพูดถึงตรงนี้เปรียบเทียบกับรุ่นไหนใช่ไหม
เออคล้ายตัวไหน
ผมว่ามันไม่เหมือนอ่ะมันเป็นแบบ
ยูนิคเลยเหรอ
ใช่มันเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยที่แบบว่ามีความ
ครับ
firm แต่กระด้าง
อืม
แต่ว่าก็ส่งด้วยเหมือนกัน มันก็เลยแบบอาจจะเป็น อีกหนึ่งตัวตั้งต้นที่จะแบบเพื่อไปเทียบ
อ๋อ
กับ
อ่า
ขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้
เป็น type ใหม่
ใช่เป็น type ใหม่ขึ้นมาสำหรับผมในมุมผมก็จะเป็นแบบพวกความเร็วเนาะแต่ถ้าเกิดต่อไปเป็นมุมพี่แจ็คก็จะเป็นแบบ
ครับ ครับ
endurance
ใช่จะวิ่ง
ระยะยาว ถ้าเป็นในมุมพี่แจ็คมองว่ายังไงบ้างครับ
ก็จะต้อง อธิบายก่อนสำหรับผมนะคือตัวนี้มันเป็น
อืม
segment ที่อยู่ด้านตรงกลางข้างบนเนี่ยมันคือ Metaspeed
เออ
Sky 8 นะครับแล้วก็มาเป็นตัวนี้ segment
เมจิก
Magic Speed 2 โดยหน้าตา
อืม
format ที่ขึ้นมานะครับแล้วก็ฟังก์ชันทั้งหลายเนี่ยมีความใกล้เคียงกับ Metaspeed มากๆนะครับ
อืม
แต่พอได้ใส่แล้วมันไม่คล้าย
อืม
ต้องบอกก่อนหลายคนอาจจะยังแบบ คิดว่ามันแบบ เฮ้ยมันทดแทนได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
คือรองเท้าแข่งคือรองเท้าแข่ง
อ่า
อันนี้คือซ้อมกึ่งแข่ง ได้ทั้งคู่
ลงมาอีก step หนึ่ง
ใช่ ซ้อมทำความเร็วทำความแบบเค้นศักยภาพขึ้นมานะครับ โดยรวมแล้วไม่ค่อยคล้ายกับตัวท็อป
อืม
แต่ว่า คล้ายกับ Endorphin Speed
อ
สำหรับผมื
ม
ทั้ง1และ2แต่3ไม่เหมือนนะ
อ่า
Endorphin Speed นะครับ1 2นะครับด้วย upper แบบนี้นะครับสเปคทั้งหลาย คือโฟมเป็นกึ่งตัวท็อปแล้วก็ มีแผ่นคาร์บอนไนลอน
อยู่ข้างใน
นะครับอยู่ด้านในนะครับแล้วก็เบา
อืม
ทน นะครับแต่ไม่
อืม
roll เท่า นะใครที่แบบ
อืม
ชอบ feeling ประมาณนี้นะครับแต่เบาการันตีว่าเบาและทน
อืมใช่ใช่ผมส่วนเบา
นะครับเนาะผมคิดว่า มันเหมาะกับการใช้ long run
อืม
ทำไม เพราะเบา แล้วก็ทน ทนก็คือมันก็จะไม่พังเร็ว
พื้นนะเนาะแบบว่า
ใช่
นี่300 โลเต็มยังอยู่เลย
ใช่ ใช่ ผมชอบมากนะครับปกติแล้วผมแบบเป็นคนที่เปลี่ยนรองเท้าเร็วมาก
อืม
เพราะว่าพอเราวิ่งแบบด้วย mileage ประมาณนี้ มันก็จะพัง รองเท้ามันจะพัง นะถือว่าเป็นรองเท้าที่ทำออกมาได้ดีมากๆ คุ้มมากๆ แล้วก็ หน้าตาแบบ หล่ออะโดยเฉพาะสีนี้นะ
อ่าใช่ใช่
ผมบอกว่าสีนี้unique ของ ASICS ที่สุดในรุ่นมันนะฮะ
สีพิเศษ
เนาะโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจ
ครับผม อ่า
รองเท้าที่ 1 คู่สามารถทำได้ครบจบทุกอย่าง
ใช่
วิ่งก็ได้ เดินก็ได้ เที่ยวก็ได้ ปั่นจักรยานก็ได้
จะเป็นความเร็ว speed หรือว่า endurance ก็ได้เหมือนกัน
ใช่
นะฮะ
หาซื้อได้ที่ไหนครับ
ก็จะมีที่ร้าน
น้องต้นครับ
BananaRun สาขาสวนลุมเท่านั้น เราจะมีหลายสาขาแต่ว่ารองเท้าอยู่ที่สวนลุมเท่านั้น แล้วจะเป็นช่องทางออนไลน์เนาะ
นะครับ
Shopee Lazada JD แล้วก็เว็บไซต์ bananarun.com ครับผม
ครับผมสนนราคา 5,900 บาทนะครับ
900 บาท ใช่
เนาะใครที่สนใจสามารถ ทักมาได้ทุกช่องทาง หรือว่าโทรมาหน้าร้านสวนลุมได้เลยครับ
อืม ครับผม
นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับรายการของเรานะครับ รีวิวทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการวิ่งครับ
อืม
รายการ Don to Run
Run to Run
ดันทุรันจะวิ่งนะฮะ
ครับผม
นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ